สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำแกงจืดลูกรอกแบบโบราณนะคะ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่จะมาทำนั้นหาได้ง่ายๆค่ะ สูตรของหญิงมอก็จะมีผักกาดขาว วุ้นเส้น หมูบด ลูกรอก เห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดหอมค่ะ ผงปรุงรส น้ำตาล กระเทียมโขลกพอแตก เมื่อเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วจึงนำน้ำใส่หม้อไปตั้งไฟกลางนะคะ เมื่อน้ำในหม้อเดือดเราจึงใส่พริกไทย รากผักชี และกระเทียมที่เราทุบไว้นะคะ ใส่เห็ดลงไปตามด้วยผักและหมูบด เคี่ยวต่อไปสักระยะจึงค่อยใส่ลูกรอกนะคะ หลังจากนั้นใส่วุ้นเส้นแล้วปิดไฟทันทีค่ะ หลังจากที่เราใส่วุ้นเส้นปิดไฟแล้ว เราก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่คือหน้าตาของแกงจืดลูกรอกแบบโบราณนะคะ หญิงมอหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว คงจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่างน้อยก็สามารถนำไปทำทานเองได้ง่ายๆค่ะ หากเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ